ทำไมคะ
ไม่กล้า
คืออะไรลูกลิลลี่เหรอ
มันจะกลัว มันจะเตะ
เรียกมันดิ เรียกมันมาใกล้เรียกน้องมาใกล้
ลิ น้ำหมา เลิลลี่
เรียกลิลลี่เลย มันยิ้มให้ด้วยเหรอ มันยิ้มมันยิ้มมันยิ้ม ลิลลี่มันยิ้มให้ เดี๋ยวมันแยกเขี้ยวดิ ลิลลี่บอกแปรงฟันเหรอ
ไม่แปรงฟันหรอก
เดี๋ยวมันดูมันชอบเกาคอ ดูดิ ลิลลี่ชอบเกาคางเหรอ เฮ้ยมันเป็นวัวเป็นหมาวะเนี่ย
<laughs>